สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอบถามคนในออฟฟิศ Neolution Esport กันว่าชอบใช้เมาส์ gaming รุ่นอะไร แล้วมันดียังไง ไปดูกันเลย พี่บาสครับเมาส์ gaming ที่พี่บาสชอบใช้คือรุ่นอะไรครับ
ในปัจจุบันนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เป็น Illusion
แล้วมันดียังไงครับ
ข้อดีเลย เบาแบบ
อืม
เหวี่ยงเหวี่ยงเหวี่ยงแล้วมันทำให้รู้สึกแบบเหมือนเราไม่ได้จับเมาส์อะเราไม่รู้ว่าเราใช้เมาส์อยู่อะ
พี่ไอพี่ไอ
มึงใครเนี่ย
พี่ไอครับเมาส์ gaming จากแบรนด์ Neolution Esport รุ่นอะไรครับที่พี่ไอชอบใช้
โหไม่ต้องคิดเยอะ Illusion เพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
น้ำหนักเบามาก และดีไซน์สวย ปรับ ดี พี ไอ ได้ถึง สี่พันแปดร้อย เหมาะมากเลย แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะ ชาร์จแบตอยู่
นี่คุยกับใครเนี่ย
เฮ้ยพี่วุ่นพี่วุ่นทำอะไรอ่ะ
ผัดกะเพราเมาส์
โอ้ยมาแล้วหลังจากที่ไปสอบถามเพื่อนๆทุกคนในออฟฟิศ Neolution Esport มาว่าชอบใช้เมาส์ gaming รุ่นอะไร เพื่อนๆก็ตอบว่าชอบใช้เมาส์รุ่น Illusion แล้วเมาส์ Illusion มันดียังไง ไปดูกันเลย เมาส์ Illusion จากแบรนด์ Neolution Esport รองรับการกดได้ทั้งหมดถึง สิบ ล้านครั้ง นอกจากนี้ยังมีระยะสัญญาณไร้สายได้ไกลถึง สิบ เมตร และแบตเตอรี่ของเมาส์จะอยู่ที่ สามร้อย มิลลิแอมป์ใช้งานได้ สองถึงสาม ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของ ดี พี ไอ ของเจ้าตัว Illusion จะสามารถปรับได้ที่ หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อย สามพันสองร้อย และสูงสุดคือ สี่พันแปดร้อย ดี พี ไอ นะ จุดเด่นหลักๆของเมาส์ Illusion ก็คือน้ำหนักจะเบามาก แถมเจ้าเมาส์ Illusion ตัวนี้ยังมี fast charge ด้วยนะ เราสามารถเลือกใช้ได้จะเสียบสายจะไร้สายใช้ได้หมด ส่วนเรื่องราคาของเมาส์ Illusion เนี่ยก็อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท หากใครสนใจสั่งซื้อได้ที่ Neolution Esport ทุกช่องทาง